องค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย โดยนายธนาวุฒิ ทิมสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย ได้มอบหมายให้นายชาติชาย สุจิมงคล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย เขตอำเภอนาด้วง โดยความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลนาด้วงที่สนับสนุนงบประมาณ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย สนับสนุนงบประมาณจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์เพิ่มเติม และใช้เครื่องจักรกล แรงงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย
ครับก็ผมชาติชาย สุจิมงคลครับสจเขตอำเภอนาด้วงครับก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับโดยเฉพาะท่านผอ.สรวุฒินะครับแล้วก็ทีมงานทางคณะผู้บริหารของโรงพยาบาลนาด้วงความอนุเคราะห์จากท่านนายกธนวุฒิทิมสุวรรณนะครับนายกอบจพร้อมคณะผู้บริหารที่ได้อนุมัติโครงการนี้มาช่วยกันนะครับ
ครับก็ผมนายแพทย์สราวุฒิศรีบุรินทร์นะครับเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลนาด้วงนะครับผมต้องขอบคุณทางอบจ.นะครับเลยแล้วก็ท่านสจ.ชาติชายนะครับแล้วก็ทางท่านปลัดยงยุทธนะครับผมของเทศบาลนาด้วงก็ทำให้โรงพยาบาลนาด้วงดูดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้ประชาชนนะครับที่มาใช้บริการสะดวกสบายขึ้นนะครับผม
สะดวกสบายขึ้นครับแต่ก่อนขรุขระ ผิวขรุขระ มันไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้นสะดวกสบายกว่าเดิม
ในโรงพยาบาลเรานะคะจะได้เดินทางสะดวกขึ้นนะคะทิวทัศน์ก็สวยงามขึ้นนะคะยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับผู้บริหารทุกฝ่ายนะคะที่มองเห็นความสำคัญในส่วนนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เมื่อก่อนมันก็เป็นหลุมมันเห็นมีเส้นเหล็กเส้นอะไรมาเป็นด้วยนะครับมีมาทำก็สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย จึงได้มีการตรวจติดตามโครงการให้ได้ตามมาตรฐาน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน และบุคลากรทางการแพทย์ ที่ใช้บริการโรงพยาบาลนาด้วง ให้เกิดความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ต่อชีวิตและทรัพย์สินต่อไป